สวัสดีค่ะ แม่จิ๊บ Yimwhan Family นะคะ ถ้าลูกคุณเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือปี สองพันสิบ เป็นต้นมานะคะ เขาคือเด็ก Gen Alpha ค่ะ หรือว่า Generation Alpha หรือ Alpha Generation นั่นเองนะคะ ที่เกิดมาปุ๊บ เด็กๆก็จะเจอจอปั๊บเลยนะคะ น้องๆก็มีโอกาสที่จะติดจอมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็คงจะเป็นความหนักใจของคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าการติดจอนั้นก็ตามมาด้วยปัญหาอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ จอเนี่ยมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษค่ะ แต่สำหรับเด็กเล็กมากๆนะคะ ศูนย์ถึงสาม ขวบ ช่วงนี้เรียกว่าเป็นวัยทองของการเรียนรู้ที่สมองของน้องๆ จะมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะคะ สมองเด็กๆจะเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ เด็กๆจึงควรได้รับการพัฒนาทั้ง สี่ ด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาด้วยนะคะ ซึ่งเคล็ดลับที่สามารถพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้ง่ายที่สุดก็คือการอ่านนั่นเองค่ะ เพราะการอ่านคือการเปิดหน้าต่างของโอกาส โอกาสในการได้สะสมคลังคำศัพท์นะคะ โอกาสได้เรียนรู้โลกกว้างผ่านขุมทรัพย์ที่เรียกว่าหนังสือ โอกาสที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในครอบครัวนะคะ ในขณะที่อ่านหนังสือไปด้วยกัน โอกาสในการที่จะได้พัฒนาในการเรียนรู้ภาษาที่สอง ภาษาที่สาม และภาษาอื่นๆ และโอกาสที่จะได้มีเพื่อนรักที่ชื่อว่าหนังสือนั่นเองค่ะแม่จิ๊บนะคะ แม่จิ๊บจากเพจเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือค่ะ แม่จิ๊บเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือตั้งแต่ในท้องเลย แล้วก็ผลปรากฏนะคะว่าน้องๆได้ทักษะที่ดีมากๆจากการอ่านหนังสือ แม่จิ๊บนะคะ จึงอยากส่งต่อเคล็ดลับง่ายๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านผ่านคอร์สเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือนั่นเอง แล้วก็ในคอร์สนี้นะคะ มีถึง ยี่สิบห้า บทเรียนนะคะ แล้วก็ สอง โบนัสให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แม่จิ๊บทำเป็นวิดีโอไว้ถึง ยี่สิบห้า บทเรียนแล้วก็ สอง โบนัสนะคะ เรียนที่เว็บไซต์ Yimwhanfamily ดอท คอม ได้ ไอ ดี แล้วก็ password ไปเรียนง่ายๆกันเลยค่ะ สะดวกเมื่อไหร่ก็กลับมาเรียนได้เลย ในฟินแลนด์นะคะ รัฐบาลจะมอบกล่องของขวัญแรกเกิดให้กับคุณแม่ เรียกว่ากล่องเคล่าค่ะ แม่จิ๊บเองก็อยากจะมอบของขวัญให้กับเพื่อนๆทุกคน คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือ กับคอร์สเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือค่ะ แล้วมาเจอกันกับแม่จิ๊บนะคะ